สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองของสหรัฐอเมริกานะคะภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสมัยที่สองของตัวเขาค่ะได้มีการประกาศนโยบายและลงนามคำสั่งในหลายฉบับด้วยกันนะคะที่ส่งผลกระทบต่อมิติด้านการเมืองความมั่นคงรวมไปถึงการค้าโลกค่ะอย่างล่าสุดมีรายงานนะคะว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเตรียมที่จะมีการออกคำสั่งจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้นอีกร้อยละสิบขณะเดียวกันค่ะมาตรการคุมเข้มเพื่อสกัดคนต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ติดกับพรมแดนของเม็กซิโกเป็นประเด็นอ่อนไหวอย่างยิ่งทำให้มีการเคลื่อนไหวออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ว่าต้องการให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีความผ่อนคลายนโยบายดังกล่าวมากกว่านี้นอกจากนี้เองคุณผู้ชมคะหลังจากที่เขาได้มีการลงนามในการที่จะถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสทำให้หลายฝ่ายจับตาดูนะคะว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นชาติที่มีการปล่อยมลภาวะขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศสูงเป็นอันดับที่สองของโลกถอนตัวออกไปแล้วจะเดินหน้าในกระบวนการอุตสาหกรรมรวมไปถึงเชื้อเพลิงฟอสซิลที่จะส่งผลกระทบกับโลกมากขึ้นอีกเพียงใดโดยโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐค่ะได้มีการเปิดเผยว่าเขาเองก็ยังมีความคิดจะไปเยือนตะวันออกกลางแต่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันนี้ซึ่งนับเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ตัวประกันนั้นกำลังได้รับการปล่อยตัวหลังบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซา โดยมีรายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลชุดใหม่ของทรัมป์มีแผนจะไปเยือนตะวันออกกลางที่ค่อนข้างแน่ชัดแล้วนั่นก็คือสตีฟ วิตคอฟทูตตะวันออกกลางคนใหม่ของทรัมป์โดยยืนยันว่าเขากำลังวางแผนจะเดินทางไปยังฉนวนกาซาเพื่อตรวจสอบการปฏิบัติตามเงื่อนไขและข้อตกลงในการปล่อยตัวประกันทรัมป์ยังบอกด้วยว่าขณะนี้ตัวประกันกำลังได้กลับบ้านพร้อมกับอ้างความดีความชอบในการบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวประกันโดยบอกว่าถ้าไม่ได้เขาเข้ามาเป็นประธานาธิบดีอยู่ตรงนี้ตัวประกันอาจจะไม่ได้กลับบ้านเลยและอาจจะเสียชีวิตทั้งหมดเพราะตัวเขาเองได้ขีดเส้นตายจึงสามารถทำให้คู่ขัดแย้งบรรลุข้อตกลงกันได้โดยทรัมป์เนี่ยได้ขู่ว่าตะวันออกกลางจะต้องลุกเป็นไฟหากไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวประกันได้ภายในวันที่เขาสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดี ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่แหล่งข่าวนักการทูตอาหรับหลายคนได้มีการเปิดเผยกับทาง The Times of Israel ว่าควรยกความดีความชอบให้กับทรัมป์และวิตคอฟที่ช่วยทำให้ข้อตกลงนั้นก้าวข้ามเส้นชัยได้สำเร็จด้วยการไปกดดันนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลแต่ว่าแนวทางในการทำงานหลังจากที่ทรัมป์ได้เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการค่ะได้มีการแถลงว่ารัฐบาลของเขากำลังพิจารณาจัดเก็บภาษีสินค้าจากจีนร้อยละสิบโดยจะเริ่ม หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้พร้อมย้ำได้ว่าสหรัฐจะเริ่มเก็บภาษีศุลกากรสินค้าจากจีนอย่างหนัก โดยแนวคิดนี้เนี่ยเขาเปิดเผยมาตั้งแต่ช่วงที่เขาเป็นประธานาธิบดีสมัยแรก และในส่วนของสหภาพยุโรปและชาติอื่นๆที่มีการได้เปรียบดุลการค้าทางสหรัฐก็จะมีการจัดเก็บภาษีศุลกากรเพิ่มเช่นกันซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้สหรัฐได้รับความเป็นธรรม โดนัลด์ทรัมป์ยังระบุด้วยนะคะว่าเขาอาจจะคว่ำบาตรรัสเซียถ้าหากว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินปฏิเสธที่จะเจรจายุติสงครามในยูเครนแต่ทรัมป์ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียแต่อย่างใดซึ่งถ้าหากเกิดขึ้นจริงจะเป็นมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมที่สหรัฐได้ออกมาตรการไปหลายชุดก่อนหน้านี้แล้ว โดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่ารัฐบาลของเขากำลังพิจารณาเรื่องการจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนแต่เขาเห็นว่าสหภาพยุโรปควรที่จะสนับสนุนยูเครนมากกว่านี้โดยล่าสุดรัฐบาลของทรัมป์กำลังพูดคุยกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนและกำลังจะหารือร่วมกันกับผู้นำรัสเซียเร็วๆนี้ โดนัลด์ทรัมป์ยังเปิดเผยด้วยว่าเขาได้เรียกร้องให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนผ่านการหารือทางโทรศัพท์ใช้ความสัมพันธ์ที่มีกับชาติคู่ขัดแย้งเข้าแทรกแซงเพื่อนำไปสู่การยุติสงครามยูเครนให้ได้ ล่าสุดค่ะทรัมป์พร้อมด้วยครอบครัวรวมไปถึงเจดีแวนซ์ซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีได้เข้าร่วมในพิธีสวดมนต์นะคะที่วิหารแห่งชาติวอชิงตันดีซีซึ่งก็เป็นธรรมเนียมก่อนที่จะเริ่มงานวันที่สองหลังจากที่รับตำแหน่งค่ะ โดยมีรายงานนะคะว่านักบวชหญิงรายหนึ่งได้เทศนาและกล่าวอ้อนวอนกับทรัมป์ขอให้มีเมตตาและผ่อนคลายกับบรรดาผู้อพยพและกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศหลังจากที่ทรัมป์ประกาศเดินหน้านโยบายที่ไม่เป็นมิตรกับคนเหล่านี้โดยเฉพาะมาตรการคุมเข้มพรมแดนที่เข้มงวดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นหลังพิธีดังกล่าวทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้สนใจกับสิ่งที่เขาได้ยินจากนักบวชมากนักและต่อมาทรัมป์ก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Truth Social ค่ะโดยระบุว่าผู้ที่เทศนาในพิธีสวดมนต์ระดับชาติเป็นผู้ที่เกลียดชังทรัมป์แบบสุดโต่งเธอนำเอาศาสนามาเกี่ยวข้องกับโลกแห่งการเมืองอย่างไร้มารยาทนอกจากถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมแล้วการเทศนาของเธอน่าเบื่อแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ